บุฟเฟ่หมูกระทะเปิดใหม่สุดคุ้มในราคาเริ่มต้นเพียง 299 บาทบวกบวกวันนี้จะพาทุกคนมากินอีกหนึ่งร้านหมูกระทะที่ซ่อนตัวอยู่ในเสนาเฟสกับร้าน Moo Hub ที่ตอนนี้เขาพร้อมเสิร์ฟแล้วฮะราคาเริ่มต้นที่ 299 แต่วันนี้เราจะพามาดูที่ 399 เมนูมีให้เลือกหลากหลายสั่งกันได้ไม่อั้นทั้งหมูสันนอกหรือจะเป็น 3 ชั้นย่างลงบนเตาหอมๆ3ชั้นถือเป็นหนึ่งของดีมีมันแทรกนิดๆกินคู่น้ำจิ้มสูตรเด็ดของทางร้านที่มีให้เลือกหลากหลายได้รสชาติความหวานเผ็ดนวลๆลงตัวสุดๆสันคอนี้ก็ดีถือเป็นอีกหนึ่งเมนูห้ามลืมยิ่งโปะชีสลงไปเยิ้มๆได้ความอร่อยของชีสยืดๆเพิ่มความฟินยังมีเมนูเนื้ออย่างเนื้อติดมันเนื้อริบอายที่ใครที่เป็นสาวกเนื้อบอกได้เลยว่าแค่เมนูเนื้อเนี่ยก็คุ้มแล้วแต่ความเล่นใหญ่จัดเต็มของ Moo Hub ยังไม่หมดเขาจัดซีฟู้ดกันมาให้ด้วยมีทั้งปลาหมึกปลาดอลลี่กุ้งขาวและกุ้งแม่น้ำสาดความแซ่บกันไปด้วยน้ำจิ้มซีฟู้ดรสเด็ดกุ้งเนื้อเด้งๆกินคู่น้ำจิ้มซีฟู้ดรสจัดนี่ใช่เลยและเติมความแซ่บกันไปด้วยของกินเล่นอย่างส้มตำไทยยำคอหมูย่างยำกุ้งสดมีความเปรี้ยวเค็มเผ็ดเนี่ยครบรสเลยของทอดก็อย่าให้ขาดอย่างปีกไก่ทอดน้ำจิ้มไก่ป๊อปไส้กรอกแดงปอเปี๊ยะเนี่ยมีบาร์ให้เราตักกันได้ไม่อั้นปิดท้ายด้วยความสดชื่นอย่างของหวานอย่างหวานเย็นโรตีไอศครีมและปังเย็นชาไทยรสชาติเข้มข้นเป็นมื้อปิดที่ถูกใจสายหวานแน่นอนสำหรับใครที่อยากมากินหมูกระทะติดแอร์ไม่ต้องกลัวหัวเหม็นแบบนี้ก็แวะกันมาได้กับร้าน Moohub - Club of Grill เป็นอีกหนึ่งร้านหมูกระทะที่มีวัตถุดิบเกรดพรีเมียมบอกเลยว่าสุดคุ้มจะอยู่บนชั้น 2 ของเสนาเฟสเป็นอีกหนึ่งร้านหมูกระทะที่ใครได้มาลองเนี่ยถูกใจแน่นอนแล้วเจอกันเมนูหน้าครับไปแล้ว bye